เดบิตขายด้วยการฝากขายที่คำนวณไว้เมื่อกี้คือ 504,000 ใช่ไหมคะ เครดิตด้วยต้นทุน 360,000 ใช่ไหมคะ ในรายการ periodic จะเป็นการปิดบัญชีเหลือณวันสิ้นงวดตามที่เราเคยเรียนในเรื่องของการปิดบัญชี ที่จะมีทั้งกรณีที่ปิดบัญชีของ perpetual และปิดบัญชีของ periodic ตามที่เราเรียนมาในบัญชีตอนต้นๆใช่ไหมเหมือนบัญชีหนึ่งอะค่ะ ใช่ไหมคะ การปิดบัญชี ถ้าวิธีการบันทึกบัญชีของสินค้าเป็นแบบ periodic เรากำลังเรียนที่เรากำลังปิดอยู่เนี่ยค่ะ แต่ถ้า perpetual ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งถูกต้องไหมคะ อันนั้นคือนักศึกษาเคยเรียนผ่านมาแล้วในบัญชีหนึ่งในเรื่องของการปิดบัญชี ทั้งหมด ที่จะมีปิดโดยผ่านต้นทุนขายกับปิดโดยไม่ผ่านต้นทุนขายยังจำได้อยู่ไหมคะ บัญชีหนึ่งอะ เสร็จแล้วเราก็มาปิดบัญชีใช่ไหมคะ เดบิตขายโดยการฝากขาย 504,000 เครดิตต้นทุนขายโดยการฝากขาย 360,000 เครดิตค่าใช้จ่ายในการฝากขาย 7,500 อยู่ด้านเดบิตปิดเครดิตใช่ไหมคะ ค่าโฆษณา 6,000 เดบิตเครดิตค่าโฆษณา 6,000 เครดิตค่านายหน้า 100,800 เครดิตส่วนลดจ่าย 10,080 ที่เหลือก็เป็นกำไรจากการฝากขาย ถูกต้องไหมคะ รายการที่อยู่ด้านเดบิตทั้งหมดเวลาปิดต้องเอาไปไว้บัญชีตรงกันข้าม แล้วก็จะเป็นกำไรหรือขาดทุน ถ้าด้านเดบิตมากกว่าด้านเครดิต ตรงนี้ก็เป็นกำไร แต่ถ้าเป็นขาดทุน ขาดทุนจากการฝากขายต้องไปอยู่ด้านขายค่ะ จะไปอยู่ด้านเดบิต ต้องไหมคะ ข้อนี้เป็นกำไร 19,620 ก็เกิดจากด้านเดบิต 504,000 ลบด้วยอะไรคะ 360,000 ลบด้วย 7,500 ลบด้วย 6,000 แล้วก็ลบด้วย 100,800 แล้วก็ลบด้วย 10,080 ค่ะ เสร็จแล้วก็บันทึกปิดบัญชีสินค้าส่งไปฝากขายเข้าบัญชีกำไรขาดทุนก็บันทึกปกติค่ะ เดบิตสินค้าส่งไปฝากขาย เครดิตด้วยกำไรขาดทุน 360,000 ค่ะ เดบิตสินค้าส่งไปฝากขาย เครดิตกำไรขาดทุน 360,000 ค่ะ นี่เป็นการบันทึกบัญชีของทางด้านผู้ฝากขายกรณีที่โจทย์บอกว่าให้บันทึกรายการฝากขายแยกต่างหากจากการขายปกติ มันจะมีแยกกับรวมใช่ไหม อันนี้คือกรณีที่แยกจากการขายตามปกติ และให้ใช้วิธีการบัญชีที่เป็นอะไรคะ periodic ในบทที่ 1 ในบทที่ 1 จะมีทั้ง periodic และ perpetual ในข้อ 2 จะเป็นแบบอะไร perpetual ใช่ไหมปอถักอะปอถักอะข้าวฟ่างอะสารภาพซะว่าใครยังไม่ได้ส่งการบ้านอาจารย์ เยอะแยะเลยใช่ไหม แล้วส่งแต่บทง่ายๆมาใช่ไหม ใครที่ยังไม่เคยทำบทนี้ไปทำข้อที่2ที่เป็นข้าวฟ่างกับปอถักอันนั้นจะเป็นอะไรคะ perpetual ลองบันทึกดูมันจะต่างกันยังไง นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้น ดาวน์โหลดการบ้านให้การบ้านก็คือหมายความว่าเฉลยการบ้านให้ บทที่1อาจารย์จะไม่เฉลยทุกข้อนะคะจะขึ้นให้ดู แล้วคราวหน้านักศึกษาปริ้นมาทั้งหมด แล้วมาดูไปพร้อมๆกัน โอเคไหมคะการบ้านทั้งหมดที่ทำนักศึกษาปริ้นออกมา ทั้งหมดของนักศึกษาแล้วก็ดูกับอาจารย์ว่าเราจะตรงกันไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่ได้ทำการบ้านส่งอาจารย์เลยคือวิชาชั้นสูงหนึ่งเนี่ยเนื้อหามันค่อนข้างเยอะมีตารางใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องทำการบ้านทุกครั้งเดี๋ยวเวลาสอบจะทำข้อสอบอาจารย์ไม่ได้นะคะอันนี้เพียงแค่4บทเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็นสำนักงานใหญ่กับสาขาเรื่องสุดท้ายอาจารย์ให้5บท แต่ว่าเวลาสอบอาจารย์5บทอาจารย์ให้เลือกทำ4บท บทที่3มีข้อ3มี3ข้อใช่หรือไม่ครับ อ๋อมี3ข้อค่ะมี3ข้อ บทที่3มี3ข้อนะคะ ใครที่เมื่อกี้เข้าไม่ได้ดาวน์โหลดไม่ได้ลองติดต่อกับทางวิทยาลัยนะคะเพราะเพื่อนๆเขาดาวน์โหลดได้ลองดูนิดนึง นะคะ นักศึกษากลับเข้าไปดูวันนี้การบ้าน2ข้อเป็น เรื่อง สัญญาเช่า สัญญาเช่าใช่ไหมเราลองกลับเข้าไปดูที่ลองกลับเข้าไปดูเป็นสัญญาเช่าใช่ไหม สัญญาเช่าจะอยู่ในบทที่4ค่ะ บทที่4จะเป็นสัญญาเช่า มี2ข้อด้วยกันใช่ไหมคะมี2ข้อค่ะ ดูยังคะดูยังคะนักศึกษาเข้าไปดูยังคะมี2ข้อค่ะ ต้องการให้ทำทั้งด้านผู้เช่าและผู้ให้เช่าให้ได้ ความต้องการของอาจารย์คืออาจารย์ต้องการให้เราบันทึกรายการทั้งทางด้านผู้เช่าและผู้ให้เช่าให้ได้นะคะ ใช่ไหมคะมี2ข้อใช่ไหมทุกคนเข้าไปดูยังเอ่ยคนที่เรียนประจำอะค่ะลองเข้าไปดู บุรยาใช่ไหมคะ มีใครนะ ที่ใช้เมลว่าชิลิก้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรการซินี แล้วก็คุณธนพลแล้วก็คุณธนพลก็เรียนใช่ไหมคะแล้วก็คุณอะไรคะวินัย ใครที่เข้ามาใหม่ลองดูนิดหนึ่ง ธนพรนะขอโทษค่ะธนพร ลองทำ2ข้อนั้นให้อาจารย์ก่อน ที่อาจารย์ดาวน์โหลดขึ้นให้วันนี้ ลองทำเลยค่ะ ลองทำเลย ใครที่แอบเรียน ใครที่แอบเรียนก็ค่อยๆแอบดู เอาชีตมาหรือเปล่า ลองดูนะคะ ถ้าทำกันบ้านพิเศษของอาจารย์ได้ก็จะทำข้อสอบอาจารย์ได้ เราลองทำดู อาจารย์เป็นห่วงว่าการบ้านก็ไม่ค่อยส่ง แล้วเดี๋ยวจะมีคะแนนเก็บให้ไหม ลองสาลองทำดูนะคะ เสาร์17เราเรียนเหมือนเดิมนะ เวลาไม่ใช่เวลานี้นะคะ เวลากี่โมงนะ 5 โมง 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นเหมือนเดิม ลองทำดูค่ะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไล่เฉลยกันบ้านขึ้นให้ ขึ้นเว็บให้ เฉลยกันบ้านของอาจารย์จะเข้าไปอยู่ใน วันนี้ ธนพรทำไมเปิดไม่ได้คะ คุณวินัยเปิดได้แล้วใช่ไหมคุณวินัยเปิดได้แล้วลองคุยกับคุณวินัย คุณธนพรลองคุยกับคุณวินัยนะคะ เปิดได้แล้วค่ะ การบ้านของอาจารย์จะอยู่ใน PowerPoint อ่ะ เป็น PowerPoint ใช่ มีสไลด์ทั้งหมดอยู่9หน้า แต่ต้องการให้ทำแบบฝึกหัดอยู่2หน้า มี2ข้อใช่ไหม มีข้อ1กับข้อ2นักศึกษาลองดูเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปเอาการบ้านขึ้นให้ นักศึกษาลองทำเลยนะคะ ทำเลย ถ้าทำลองต้องทำเลยค่ะ การบ้าน ใครที่แอบเรียนอยู่วันนี้ อาจารย์อนุญาตให้ส่งภายใน2ทุ่ม โอเคไหม ส่งภายใน2ทุ่ม โอเคนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิด2ทุ่ม อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เข้าเรียน มีการบ้านอยู่นะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ ทำเลยค่ะ โอเคนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวถามอาจารย์ เมลอาจารย์มีแล้วใช่ไหม อาจารย์ต้องการให้นักศึกษาส่งกันบ้านทางมหาลัยนะ ไม่ได้ต้องการให้ส่งทางเมลนะ เมลไว้คุยกันได้ ใครจะทบทวน ทบทวนเลยค่ะ และนักศึกษาไปดูบทที่1บทที่4ไม่เข้าใจตรงไหนมาถามอาจารย์อาทิตย์หน้านะคะ อาจารย์จะอธิบายให้ทั้งหมดพร้อมกับเรียนเรื่องใหม่ แล้วก็จะส่งเกากันบ้านขึ้นให้ โอเคนะคะ ลองทำดู ต้องฝึกเยอะๆค่ะวิชานี้